สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาชิมก๋วยเตี๋ยวไผ่ยักษ์ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านกันนะครับ บรรยากาศในร้าน อากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ จะมีโต๊ะให้นั่งแบบสบายๆเป็นกันเอง ส่วนน้ำก็ต้องบริการด้วยตัวเองนะครับ
เดี๋ยวไผ่ยักษ์มาแล้ว
นี่เส้นเล็ก
นี่เส้นเล็ก
อันนี้น้ำใสค่ะ
เฟสปะโถไผ่ยักษ์ไผ่ยักษ์แต่ละ เออปะโถ ไผ่ยักษ์ ดูตะเกียบกัน
ใช่อย่าง
<laughs> มาดู
ตะเกียบ
สวัสดีครับวันนี้น้องเฟซก็จะมา กินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
ว้าว
เดี๋ยวช้ำยักษ์ปะโถดูตะเกียบกันเนาะ ไผ่ยักษ์ ปะโถไผ่ยักษ์ อือ อือหือ
อืม
โอ้ดูตะเกียบกันนะ อืม
อืมโคตรอร่อยแล้วครับ
โคตรเลยแซ่บนะครับน้องของน้องเฟสเนาะอืมพอวัตถุดิบ อร่อย มีไข่ยำตุ้มด้วยนะตักโชว์แล้ว โอ้ อืม แซ่บเลยนะครับทุกคน อือน่าอร่อยน่าอร่อย แซ่บๆครับ
สุดยอดครับ